ว่าสิได้ผลบ่เพิ่นว่าแมงวีตอมแมงวีหลายเพิ่นว่าให้เอาอ่ายอดตำลึงไปพันหัวเฮาสิทดสอบเบิ่งจ้ะมามาเห็นยอดตำลึงพอดีเนี่ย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 นี่ เอาบาดนี้ลองมึงดู ลองมึงดูลองมึงดู มันสิได้ผลบ่เขาเจ้าเว้านี่นี่นี่ลองเบิ่งนี่มาเบิ่งเด้อจ้ะมาเบิ่งนำกันมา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 เบิ่งเด้อจ้ะ มาเบิ่งนำกันมาเบิ่งนำกัน
เป็นย่า
อ้าวถ่ายถือให้แน่ถือให้แน่ถือให้แน่สิเฮ็ดไว้ถือให้แน่สิทดลอง มันสิได้ผลบ่เออเบิ่งเด้อจ้ะ
มาดู
นะ
อืม
งามพร้อม งามพร้อมจ้ะสวยงามแล้วกัน ได้ผลบ่เดี๋ยวรอเบิ่งเด้อจ้ะ สวยงามไล่แมลงหวี่นะคะเพิ่นว่าเพิ่นว่า
ยองน้ำยองน้
ฮะ
ยองใบน้
โอ้บ่ อุ้ยก็สวยใช่ไหมเอาเอาเอาสวยน้ำสวย เดี๋ยวได้ค่ะเบิ่งค่ะเบิ่งได้ค่ะว่าสิได้ผลบ่ มาผู้ใดตอมอีกมาบอกมาสิเฮ็ดให้เอาบ่เจ้า ว่าจ้ะเพิ่นว่าจังซี่ พยานไม่มีตอม มาลองเบิ่งได้จ้ะว่าสิได้ผลบ่
ยืมน้อยโพด ยืมน้อยโพดยืมน้อยโพด
เดี๋ยวรอชมจ้ะ